สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านอุไรวรรณพิกัดซอยสยามพัทยากันนะคะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ มีพื้นที่ขนาด 38 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะฟรีเฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ แถมฟรีโซฟาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซฟานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เจ้าของบ้านฟรีให้ด้วยนะคะ หลังนี้เฟอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ค่ะและในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณโต๊ะทานข้าวนะคะ เจ้าของบ้านแถมฟรีให้เลยค่ะ ประดับด้วยโคมไฟสวยงามมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูบริเวณด้านหลังครัวกันค่ะ เชิญค่ะ ค่ะในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็แถมฮูดดูดควันให้ด้วยค่ะ ครบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูห้องนอนกันต่อเลยค่ะ ค่ะในส่วนของตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่2ค่ะ ก็จะมีตู้เตียงที่นอนโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็แอร์ครบเลยนะคะ หาบ้านในพัทยาติดต่อปุ๋ยได้นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ และในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่3นะคะ ก็จะมีตู้เตียงที่นอนครบเลยค่ะ มีแอร์พร้อม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะส่วนตรงนี้เป็นบริเวณห้องน้ำชั้น2ของบ้านนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดกำลังมองหาบ้านในพัทยานะคะ เรามีทั้งผ่อนตรงและบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีทุกธนาคาร ดูแลกันจะจบวันโอนเลยนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0877999978 ปุ๋ยค่ะ และ 0869488884 คุณเต้ยค่ะ บริษัทอสังหาชลบุรียินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ